บนเส้นทางอีกมุมของโลก เราจะพาไปยังจุดหมาย ด้วยปีกเล็กๆที่ยานพุ่งไป ไปยังดินแดนที่สวยงาม อีกฝั่งหนึ่งด้วยตาของคุณ ผีเสื้อเดินทางจะพาคุณไป พบสิ่งใหม่ๆไม่มีใครเห็น แม้ทางแสนไกลลำบากเพียงใด ก็เพื่อจุดหมายที่ตั้งใจ เพราะเราคือผีเสื้อเดินทาง เพราะเราคือผีเสื้อเดินทาง บนท้องฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ ไกลสุดตากันจะมองเห็น แต่ปีกเล็กๆก็ยังพุ่งไป ไปยังดินแดนที่สวยงาม อีกฝั่งหนึ่งด้วยตาของคุณ ผีเสื้อเดินทางจะพาคุณไป พบสิ่งใหม่ๆไม่มีใครเห็น แม้ทางแสนไกลลำบากเพียงใด ก็เพื่อจุดหมายที่ตั้งใจ เพราะเราคือผีเสื้อเดินทาง เพราะเราคือผีเสื้อเดินทาง ผีเสื้อเดินทางจะพาคุณไป พบสิ่งใหม่ๆไม่มีใครเห็น แม้ทางแสนไกลลำบากเพียงใด ก็เพื่อจุดหมายที่ตั้งใจ เพราะเราคือผีเสื้อเดินทาง เพราะเราคือผีเสื้อเดินทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งนะคะกับพิมพ์และรายการผีเสื้อเดินทางทุกวันเสาร์เวลา 13:30 น.ที่ช่อง MediaNews ค่ะห่างหายกันไปหนึ่งอาทิตย์คิดถึงจังเลยค่ะได้ทราบข่าวนะคะว่าที่เมืองไทยช่วงนี้อากาศแปรปรวนขอให้แฟนๆทุกท่านนะคะได้รักษาสุขภาพด้วยค่ะสัปดาห์นี้นะคะพิมพ์ลภัสจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ โดยจะพาคุณผู้ชมนั่งรถไฟสายโรแมนติก และดื่มด่ำกับบรรยากาศเทือกเขาแอลป์ค่ะ และเติมพลังด้วยอาหารอิตาเลียนแบบ homemade ในสไตล์ Exclusive ค่ะ พร้อมแล้วตามมาค่ะ
Dreaming my life, never sure of what is real. Turn down the light and get in touch with how I feel. It's about an on and off affair. I want to know if you still care.
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ชมบรรยากาศสองข้างทางนะคะมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ ในที่สุดนะคะ พิมรพัฒน์ก็เดินทางมาถึงสถานีทิราโนค่ะ เพื่อจะใช้รถไฟเบอร์ลินาเอ็กซ์เพรสไปยังเซนต์มอริสค่ะ แล้วเราก็จะผ่านหุบเขาที่สวยงามเส้นทางโรแมนติก ผ่านเมืองต่างๆ ที่ได้รับรางวัลยูเนสโกของประเทศอิตาลีค่ะ รถไฟสายเบอร์นินาเอ็กซ์เพรสเป็นรถไฟสายโรแมนติกที่ได้รับความนิยมอย่างมาก แต่นักท่องเที่ยวชาวไทยไม่ค่อยรู้จักเส้นทางรถไฟสายนี้เริ่มต้นจากเมืองคัวไปยังเมืองทิราโน ผ่านเมืองโพชิอาโว พอนเตรนาเซนต์มอริส ฟิลิชัว และทุซี เส้นทางที่พิมพ์จะพาคุณผู้ชมนั่นก็คือทิราโนไปยังเมืองซันมอริส ผ่านเส้นทางธรรมชาติที่แสนจะงดงามบนเทือกเขาแอลป์ผ่านเมืองมรดกโลกที่ได้ขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกอีกหลายเมือง ระยะการเดินไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆ 122 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณเพียง 2 ชั่วโมงค่ะ ผ่านธารน้ำแข็งที่ชื่อว่าพาลูกราเซีย ซึ่งธารน้ำแข็งที่ชื่อพาลูกราเซีย ซึ่งน้ำแข็งจากธารน้ำแข็งสายนี้จะละลายลงไปเป็นน้ำในทะเลสาบไวท์เลค
You. If I'm away, let me know just what is true. Another take.
ระหว่างทางรถไฟก็จะจอดให้ผู้โดยสารลงไปยืดเส้นยืดสาย สัมผัสอากาศที่เย็นสบายบนยอดเขา และระหว่างทางบนรถไฟก็จะมีการบรรยายรายละเอียดของเส้นทางเป็นระยะระยะค่ะ ถ้าฟังภาษาเยอรมันไม่ออก ก็ยังมีภาษาอังกฤษและภาษาอิตาเลียนอีกด้วยค่ะ และจุดที่สูงที่สุดของเส้นทางนี้อยู่ที่โอสพิซิโอเบอร์นินาค่ะ มีความสูง 2,253 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล เส้นทางรถไฟสายเบอร์นีนาเอ็กซ์เพรสจึงเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ในชีวิตที่หาได้ยากมากๆค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากมาสัมผัสบรรยากาศสุด Exclusive แบบนี้ ติดต่อบริษัทยุโรปพาราไดซ์ทัวร์ได้นะคะ ตามหมายเลขด้านล่างนี้เลยค่ะ
The miles. Count the rivers crossing over. Count the days and
ผีเสื้อเดินทางจะพาคุณไป พบสิ่งใหม่ๆไม่มีใครเห็น
ยุโรปพาราไดซ์ทัวร์ขอเสนอโปรแกรมทัวร์ท่องเที่ยวสุดพิเศษต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสกับเส้นทางการท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนแห่งหุบเขา และอิตาลี โรมันโรแมนติก เดินทางกับสายการบินไทยในต้นเดือนธันวาคมนี้ท่านจะได้พบกับเมืองซูริก ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจแห่งทวีปยุโรป เดินทอดน่องสบายๆบนสะพานไม้ชาเพิลบริดจ์ ชมภาพสลักสิงโตร้องไห้ที่สวยงาม และดื่มด่ำกับบรรยากาศที่แสนสดชื่นที่ทะเลสาบแห่งเมืองลูเซิร์น สัมผัสเมืองที่มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีที่อินเตอร์ลาเคน นั่งรถไฟคอกวิลวิชิตยอดเขาจุงฟ้าว Top of Europe เคลิบเคลิ้มกับบรรยากาศที่สุดแสนโรแมนติกของโรมิโอและจูเลียตที่เมืองเวโรนา ล่องเรือกอนโดล่าและชมสะพานริอันโต ตื่นตาตื่นใจกับจัตุรัสเซนต์มาร์คที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจัตุรัสที่สวยที่สุดในพื้นพิภพที่เมืองเวนิส และแวะช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมสุดหรูที่เมืองมิลาน เมืองแห่งแฟชั่น สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้เลยครับ โอกาสดีๆแบบนี้รีบจองกันหน่อยนะครับ
ธรรมดาเรารักกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการที่พี่น่ะต้องบอกว่าทำตลอดมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะอยู่ทำงานซะละมากกว่า แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ๆชิดมากนี่ต้องอยู่กันทั้งวันเลย24 ชั่วโมงมันก็ งุ้งงิ้งกันนะไม่รู้ภาษานี้รู้เข้าใจไหม <laughs> ค่ะ
ครับก็มีส่วนทำให้เรารักกันมากขึ้นนะครับจริงๆเรารักกันมากเรารักกันมาตั้งนานแล้วนะครับ <laughs> แล้วยิ่งมาอย่างนี้บรรยากาศอะไรมันก็ดีหมดนะครับ
พี่ว่าเขาบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นสวรรค์บนดินนะคะแล้วยุโรปพาราไดซ์ทัวร์ก็ชื่อมันก็สวรรค์อยู่แล้วนะคะพี่ว่าเป็นสิ่งที่ เราเนี่ยต้องบอกว่า ต้องมาดูด้วยตัวเองนะคะต้องมาเห็นด้วยตัวเองเพราะว่าสิ่งที่พี่กับพี่ทศเห็นมาเนี่ยนะคะ มันบรรยายมันคงจะบรรยายได้ยากงั้นทุกท่านที่อยากได้เห็นสวรรค์บนดินก็ช่วย มาดูด้วยตนเองและมาด้วยตนเองเนี่ยก็ต้องมากับยุโรปพาราไดซ์ทัวร์ท่านถึงจะเห็นนะคะ
ผีเสื้อเดินทางจะพาคุณไป พบสิ่งใหม่ๆไม่มีใครเห็น
Dreaming my life, never sure of what is real. Turn down
คุณผู้ชมค่ะ พิมพ์ได้พาคุณผู้ชมนั่งเบอร์นีน่าเอ็กซ์เพรสค่ะ ซึ่งผ่านอุโมงค์กว่า 55 แห่ง แล้วก็สะพานนะคะ 196 แห่งค่ะ ที่สำคัญนะคะ ได้ผ่านสะพานที่โค้งวงกลม สวยงามโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ ที่บรูซิโซค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชม พิมรพัฒน์ได้มาถึงเมืองสกีรีสอร์ทชื่อดังของสวิตเซอร์แลนด์ แซนมอริสค่ะ เดี๋ยวพิมรพัฒน์จะพาคุณผู้ชมไปเดินเล่นในเมืองนะคะ พร้อมหรือยังคะ ไปกันค่ะ เซนต์มอริสหรือซังมอริสในภาษาเยอรมัน เมืองตากอากาศและสกีรีสอร์ทที่เป็นจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมในระดับนานาชาติ เนื่องจากเป็นเมืองที่อยู่กลางเทือกเขาแอลป์ที่มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี มีแสงแดดเฉลี่ย 300 วันต่อปี เซนต์มอริสมีพื้นที่ 28.7 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ครึ่งหนึ่งเป็นเขตเมือง พื้นที่เกษตรกรและป่าไม้ ส่วนที่เหลือเป็นเขตภูเขา เมืองเซนต์มอริสมีประชากรทั้งหมด 5,600 คนค่ะ ในจำนวนนี้เป็นคนที่มาจากเมืองอื่น เพื่อมาทำงานในภาคการท่องเที่ยวถึง 3,000 คนค่ะ จากที่เซนต์มอริสเป็นเมืองที่มีอากาศหนาวเย็น และมีทิวทัศน์ที่สวยงาม จึงได้รับเลือกเป็นเมืองที่จัดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวในปี 1928 และ 1948
Dreaming my life, never sure of what is real. Turn down the light and get in touch with how I feel. It's about an on and off affair. I want to know if you still care.
กิจกรรมที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวเมื่อมาที่แซงมอริสก็คือสกีสโนว์บอร์ดเดินป่า และประเพณีประจำปีของเมืองก็คือ The Bobsled Run, a very rare natural bobsled typically running by mid-December each year. ถ้าคุณผู้ชมอยากมาชมกันแข่งม้าบนธารน้ำแข็ง ทางบริษัทยุโรปพาราไดซ์ทัวร์ก็มีบริการนำคุณผู้ชมมาดูชนิดติดขอบสนามเลยนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
Let me know just what is true. Another take, images from me to you. It's about a rerun of the dream and the spaces in between. Count the highways, count the miles, count the rivers crossing over, count the days and count the nights. Now I'm counting on you. Count the highways, count the miles, count the rivers crossing over.
เสื้อเดินทางจะพาคุณไป พบสิ่งใหม่ๆไม่มีใครเห็น
ยุโรปพาราไดซ์ทัวร์ขอเสนอโปรแกรมทัวร์ท่องเที่ยวสุดพิเศษต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสกับเส้นทางการท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนแห่งหุบเขา และอิตาลี โรมันโรแมนติก เดินทางกับสายการบินไทยในต้นเดือนธันวาคมนี้ท่านจะได้พบกับเมืองซูริก ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจแห่งทวีปยุโรป เดินทอดน่องสบายๆบนสะพานไม้ชาเพิลบริดจ์ ชมภาพสลักสิงโตร้องไห้ที่สวยงาม และดื่มด่ำกับบรรยากาศที่แสนสดชื่นที่ทะเลสาบแห่งเมืองลูเซิร์น สัมผัสเมืองที่มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีที่อินเตอร์ลาเคน นั่งรถไฟคอกวิลวิชิตยอดเขาจุงฟราว Top of Europe เคลิบเคลิ้มกับบรรยากาศที่สุดแสนโรแมนติกของโรมิโอและจูเลียตที่เมืองเวโรนา ล่องเรือกอนโดล่าและชมสะพานริอันโต ตื่นตาตื่นใจกับจัตุรัสเซนต์มาร์คที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจัตุรัสที่สวยที่สุดในพื้นพิภพที่เมืองเวนิส และแวะช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมสุดหรูที่เมืองมิลาน เมืองแห่งแฟชั่น สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้เลยครับ โอกาสดีๆแบบนี้รีบจองกันหน่อยนะครับ
ก็พอดีพี่ที่รู้จักกันนะคะเขาแนะนำว่าเขาเคยไปที่ยุโรปพาราไดซ์ทัวร์มานะคะแล้วก็ประทับใจอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้เราลองใช้บริการค่ะ รถเนี่ยเราชอบมากเลยก็เป็นรถเบนซ์คันใหญ่ๆนะคะนั่งได้12ที่นั่งแล้วก็คือเราไปกัน8คนแล้วเราก็อยู่ที่นั่นประมาณ9วันอย่างเงี้ยค่ะซึ่งกระเป๋าเนี่ยมันใบใหญ่งั้นเนี่ยกระเป๋าเนี่ยสามารถจุ ได้หมดเลย8คนก็8ใบอย่างเงี้ยแล้วมีของกระจุกกระจิกอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าหลวมๆสบายๆอย่างเงี้ยค่ะไม่แน่นค่ะ ครั้งที่แล้วไปที่เยอรมันนะคะแล้วก็ไปออสเตรียค่ะครั้งหน้าคิดว่าอยากไปมอสโกนะคะแล้วถ้าไปก็คงจะใช้บริการที่ยุโรปพาราไดซ์ทัวร์อีกค่ะ
ผีเสื้อเดินทางจะพาคุณไปพบสิ่งใหม่ๆไม่มีใครเห็น
Chewing gum, nuclear plants, chocolate love and blasting drums, cluster bombs, rainy days, Saturdays, TV rage. I don't know why we don't understand the undertow.
เส้นทางนี้นะคะเป็นเส้นทางที่เลียบเทือกเขาแอลป์นะคะ คุณผู้ชมนะคะสังเกตนะคะว่าทำไมภูเขาบางลูกนะคะจะมีหิมะบางลูกไม่มีค่ะ จริงๆแล้ว ภูเขาที่เราเห็นหิมะอยู่บนยอดเขาน่ะนะคะ สูงกว่าที่เราไม่เห็นนะคะ แต่ว่าถ้าเรามองภาพไกลอย่างนี้เรานึกว่าเขาเท่ากันค่ะ เขาไม่ได้เท่ากันค่ะ ที่มีหิมะนี่จะสูงกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารกลางวันแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็คงจะไม่พลาดพาสต้ากับสปาเกตตี้ค่ะ
Understand the undertow. Ooh, Mr. Lucky Man. Ah, Mr. Lucky Man, give it away.
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ พิมพ์ได้ฝากท้องไว้ที่ร้านซันคาโลค่ะแหมโชคดีนะคะที่มาเจอร้านที่แบบว่ามี homemade ค่ะ เรามาขอสัมภาษณ์เจ้าของร้านนะคะ Sorry, what is your name?
My name is Ivana.
ค่ะ คุณชื่อคุณอีเวน่านะคะ And then how long did you open this restaurant?
Okay, this restaurant was opened in 1843 by my husband's great-grandfather.
ค่ะ ที่นี่นะคะ เปิดเมื่อปี 1843 ค่ะ โดยคุณทวดของคุณทวดสามีคุณอีเวน่านะคะ What is your typical food here?
They are typical dishes from the area. Everything is homemade, pasta with deer sauce,
Yes.
or the pizzoccheri. Pizzoccheri are the buckwheat flour noodles with cheese, or game. We have
อ๋อเกมส์ค่ะ
all these wild deer. We have alpine deer. Then we cook in a stew with polenta.
แบบ polenta
Those are the typical dishes.
ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีเมนูที่เป็น local อย่างนี้ค่ะ เป็นชีสแล้วก็ใส่พาสต้านะคะ เป็นอาหารของพื้นเมืองที่นี่เลยเพื่อให้ชาวนานะคะ เป็นอาหารที่หนักแล้วอยู่ท้องนะคะ นอกจากเมนูพาสต้านี้แล้วนะคะ ยังมีเมนูเนื้อกวางด้วยค่ะ แล้วก็มีเนื้อกวางที่มาจากเทือกเขาแอลป์ด้วยค่ะ And then sorry, everything is homemade.
Yes, everything, we make the pasta every day and I cut it with a knife,
อ๋อ
with the pasta. Yes, I don't like to use machines.
ค่ะโหที่นี่นะคะ ทุกอย่าง handmade หมดเลยค่ะแม้กระทั่งตัดพาสต้าค่ะ ก็ใช้มีดค่ะ มีดทำเองค่ะ คุณอีเวน่าบอกว่าไม่ชอบใช้เครื่องจักรค่ะ And then I think it's a very typical restaurant in this area.
Yes, it's old. There was a station where the horses would change. Did you say that? They would change the horses when they went to Stelvio. To go
อ๋อ
through Stelvio, they would stop here and stay for the night, leave the horse,
อ๋อ
and change. And we had the horses. The grandfather had the horses to give them a different horse so they could go and more.
อ๋อ
Did you understand it?
I mean, this is for the past, right? Not for now. To change to the อ๋อ
No, now it was like in the past there was this.
อ๋อ
It's an important thing. Now it's just a restaurant, but it was a hotel.
โอเค
The whole building was a hotel until 1980.
แต่ก่อนนะคะ ห้องอาหารนี้นะคะ เคยเป็นโรงแรมเมื่อปี 1980 นะคะ น่าเสียดายนะคะ ก็มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ เป็นยังไงคะคุณผู้ชม ทัศนียภาพของเทือกเขาแอลป์ได้งดงามสมกับคำร่ำลือไหมคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงเดือนธันวาคมปีนี้นะคะ บริษัทยุโรปพาราไดซ์ทัวร์ได้จัดทริปพิเศษค่ะ พร้อมเดินทางเลยนะคะ ส่วนจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยค่ะ
ยุโรปพาราไดซ์ทัวร์ขอเสนอโปรแกรมทัวร์ท่องเที่ยวสุดพิเศษต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสกับเส้นทางการท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนแห่งหุบเขา และอิตาลี โรมันโรแมนติก เดินทางกับสายการบินไทยในต้นเดือนธันวาคมนี้ท่านจะได้พบกับเมืองซูริก ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจแห่งทวีปยุโรป เดินทอดน่องสบายๆบนสะพานไม้ชาเพิลบริดจ์ ชมภาพสลักสิงโตร้องไห้ที่สวยงาม และดื่มด่ำกับบรรยากาศที่แสนสดชื่นที่ทะเลสาบแห่งเมืองลูเซิร์น สัมผัสเมืองที่มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีที่อินเตอร์ลาเคน นั่งรถไฟคอกวิลวิชิตยอดเขาจุงฟราว Top of Europe เคลิบเคลิ้มกับบรรยากาศที่สุดแสนโรแมนติกของโรมิโอและจูเลียตที่เมืองเวโรนา ล่องเรือกอนโดล่าและชมสะพานริอันโต ตื่นตาตื่นใจกับจัตุรัสเซนต์มาร์คที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจัตุรัสที่สวยที่สุดในพื้นพิภพที่เมืองเวนิส และแวะช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมสุดหรูที่เมืองมิลาน เมืองแห่งแฟชั่น สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้เลยครับ โอกาสดีๆแบบนี้รีบจองกันหน่อยนะครับ
เลือกมาเยอะแล้วก็ไปเจอยุโรปพาราไดซ์ทัวร์นี่ก็เลยโอเค ก็เลยเลิกเลือกครับ
แล้วก็บริการดี น่ารัก แล้วข้อสำคัญก็คือเราก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันเอง คือเราเลือกได้ตามใจเรา
ครับเราเลือกได้ตามใจเราไม่ใช่ตามใจทัวร์ไม่ใช่ตามใจคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
เมื่อตามใจเราปั๊บเราก็มีความสบายใจ จนจะ10 ปีแล้วมั้งก็เรียกใช้อยู่เรื่อยตลอดเวลาก็โอเคครับ
แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนไปเป็นที่อื่นเลยนะคะ ตอนนี้คือไม่คิดเลยนะคะ <chuckles>
ให้มาลองยุโรปพาราไดซ์ทัวร์ ถ้าเผื่อไม่ลองคุณก็จะไม่รู้
ครอบครัวเรา confirm ได้ว่าดีจริง
พิมพ์ขอเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ถามว่าปราสาทมอนติเบลโลที่เมืองเบเลโซนาได้รับเลือกเป็นเมืองมรดกโลกในปีใดคำตอบคือปี 2000 พิมพ์ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีตามรายชื่อข้างล่างจอเลยค่ะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า สายรถไฟเบอร์นิน่าเอ็กซ์เพรสเริ่มต้นที่เมืองใดและจบที่เมืองใด ผู้โชคดีนะคะ ก็จะได้รับรางวัลเป็นผ้ากันเปื้อน handmade ค่ะ ที่ผลิตที่เมืองเวโรนาประเทศอิตาลีค่ะ
สำหรับกิจกรรมเปลี่ยนรูปภาพ Profile Picture ที่คุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ ผู้โชคดีคือ คุณสุภาวดีเทพเพียร รอรับนาฬิกาข้อมือแก้วมูราโน่ของที่ระลึกจากเวนิสได้เลยค่ะ
พิมพ์ต้องขอขอบคุณบริษัท Paradise Tour ที่คอยให้ความสะดวกเรื่องรถในการถ่ายทำรายการ บริษัทยุโรป Paradise Tour ที่คอยอำนวยความสะดวกเรื่องที่พักเรื่องอาหาร และได้ออกแบบเส้นทางที่สุดแสนจะโรแมนติก คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการผีเสื้อเดินทางย้อนหลังได้ด้วยนะคะที่ www.youtube.com/butterflytips อีกครั้งคุณผู้ชมสามารถร่วมเดินทางไปกับพิมพ์และรายการผีเสื้อเดินทางได้ที่ www.facebook.com/butterflytrips ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการผีเสื้อเดินทางได้ทุกวันเสาร์เวลา 13:30 น.ทางช่อง MediaNews ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ผีเสื้อนำทางแล้วก็ทีมงานรายการผีเสื้อเดินทางขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เชิญร่วมสนุกกับรายการผีเสื้อเดินทาง ครั้งนี้ใจดีแจกบัตรกำนัลปรนนิบัติความงามให้สวยทุกมิติ จากคารินมูลค่า 1,500 บาท จำนวน 3 รางวัลฟรี เพียงท่านใช้ไทม์ไลน์ Facebook ส่วนตัว เข้ามาที่หน้าแฟนเพจรายการผีเสื้อเดินทาง ที่ www.facebook.com/butterflytrip กดเชิญให้เพื่อนถูกใจหน้าแฟนเพจรายการ ท่านใดมีจำนวนเพื่อนกดถูกใจรายการมากที่สุด รับรางวัลจากรายการผีเสื้อเดินทางง่ายๆไปเลยค่ะ สำหรับวิธีการร่วมสนุกกับรายการนะคะ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ลำดับที่ 1 คลิกเข้าไปที่หน้าแฟนเพจรายการผีเสื้อเดินทาง แล้วเซฟภาพหน้าจอโดยใช้ฟังก์ชันปุ่ม Print Screen นะคะ จากนั้นเปิดโปรแกรม Paint แล้วกด Ctrl V เพื่อเป็นการวางนะคะ หลังจากนั้นก็ Save As เพื่อเป็นการบันทึก และท้ายที่สุดก็คือนำภาพกลับมาโพสต์ที่ใต้กระทู้กิจกรรมค่ะสำหรับขั้นตอนลำดับที่ 2 เก็บภาพให้ชัด 3 จุดสำคัญ ตามตัวอย่างด้านล่างนี้ค่ะ ประกอบไปด้วยจุดที่ 1 ชื่อผู้ร่วมสนุก จุดที่ 2 ปุ่มไลค์ยืนยันการเป็นแฟนเพจ และจุดสุดท้ายนะคะ จุดที่ 3 จำนวนเพื่อนที่เป็นแฟนเพจรายการผีเสื้อเดินทางค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญ เพราะใช้ในการตัดสินหาผู้ชนะของรายการค่ะ ทีมงานจะประกาศรายชื่อผู้ชนะในเวลา 20 นาฬิกาบนหน้าวอลแฟนเพจรายการผีเสื้อเดินทางในวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน 2556 ค่ะ
พบสิ่งใหม่ๆไม่มีใครเห็นแม้ทางแสนไกลลำบากเพียงใดก็เพื่อจุดหมายที่ตั้งใจ เพราะเราคือ ผีเสื้อเดินทาง เพราะเราคือผีเสื้อเดินทาง ผีเสื้อเดินทางจะพาคุณไปพบสิ่งใหม่ๆไม่มีใครเห็นแม้ทางแสนไกลลำบากเพียงใดก็เพื่อจุดหมายที่ตั้งใจ เพราะเราคือ ผีเสื้อเดินทาง เพราะเราคือผีเสื้อเดินทาง